สวัสดีครับมาอยู่กับผมนะครับบังอ้วนกากินังนะครับวันนี้ผมมากับเพื่อนผมชื่อ
ใหม่ตัวเลือดระดับนะครับมาอยู่กับผมใหม่กากินังนะครับ
ใหม่อะไรใหม่อะไรจุ๊ปปี้ชเวดากองเว้ย
เออจุ๊ปปี้กันนะจุ๊ปปี้จุ๊ปปี้กับจุ๊ปปี้
จุ๊ปปี้ชเวดากองจุ๊ปปี้ชเวดากองครับผมกูเนี่ยจุ๊ปปี้ชเวดากอง
ผมใหม่นะครับแต่ว่าร่างจุ๊ปปี้นะครับเอาง่ายๆ
นะครับเดี๋ยวแก๊งกากินังจะพาไป เช็คระบบของประเทศนี้
ไปครับ
ขึ้นมา
ไปครับผม มึงคอยตามมึงหมุนไปมึงคอยตามมึงหมุนไป
เดี๋ยว
เฮ้ย
เช็คระบบ
ตีวุฒิก่อนพากูไปตีวุฒิก่อนตีวุฒิก่อนตีวุฒิก่อน
ตีวุฒิก่อนตีวุฒิก่อนก็มา
ก็คือผมต้องพา
ไปใหม่ไปใหม่
ตอนนี้คนที่ชื่อหมึกนะครับเขาให้แก๊งผมดูแลนะครับ
ใช่ครับเพราะผมเป็นระดับสั่งการระดับหัวเรือ
เรา ระดับหัวแล้วนะครับตอนนี้ถ้าเกิดใครที่อยากเข้าแก๊งกากินังก็
ติดต่อผมมาเลยครับ
มาทักเฟซผมมาครับเดี๋ยวผมแปะเฟซผมให้
เยี่ยคนเหลื
กากินังเว้ยกูอะเดอะบอส
ก็รับผมตอนนี้ผมรับเซตใหม่หมดเลยครับรีสล็อต40 คนหมดเลยนะครับ ใช่ไหมครับคุณ จุ๊ปปี้ กากินัง
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับผมใช่ครับใช่ครับ
จุ๊ปปี้สองคนนะวันนี้ พี่น้อง
ผมเป็นพี่น้องกันครับ
แล้วแฝดสยองอ่ะแฝดสยองแห่งกากินังอ่ะ
มาสองไอ้อะไรนะมาสองไอ้ทุยเหี้ยอะไรวะ มาสอง
เออมันเนี่ย
เออ
One hour later.
มาวันนี้ผมก็พาพี่ผมมาตีปลาสลามมาแล้วนะทุกคน
ไหนไม่อยู่ไหนไม่ใจอยู่ไหนใจอยู่ไหน
ลงครับ ไปเตรียมอาวุธเลย
ขออนุญาตปากหลามนะตีตรงไหนวะตีด้านบนปะ
ตีด้านบน ไปเช็คระบบ
เช็คดิมึงไปหาเรื่องนี้มึง
ก็ถ้าเกิดใครที่ข้องใจอะไรกับแก๊งกากินังนะครับก็จิ้มได้ตลอดนะในประเทศ ตาโลเพนะครับก็จิ้มมาได้ตลอดนะครับตอนนี้ต้องการมาจัด
ถ้าใครอยากจิ้มปากดำมันก็มาดาวเทานะครับ
เฮ้ยกูบักอ่ะไอ้เหี้ยเขาตกอยู่ด้านล่างไหนไอ้เหี้ย
เอาทำไง
แบบ นึงกำลังวิ่งขึ้นไป เน็ตก็กากไอ้เหี้ย
ขับรถไป
เหรอ
ไป
อยู่ด้วยอยู่ด้วย
เอาอย่างหน้าด้านอีกเด้อ
พี่เลื่อนสตาร์โลเพเหรอ
พวกกูได้อยู่แก๊งใหม่แล้วพวกกูไม่อยู่เอาปากดำอ่ะ
คือกากินังดีกว่าคุยอ่ะ
กูไปอยู่กากินัง
อย่าตีนะอย่าตีนะเฮียเลือดนะเฮียขี้เกียจไปโรงพยาบาล
ทำไมนาย
โดดได้ยินกูป่ะ
ได้ยินได้ยิน
ว่าน้องชายพี่
มาเว้ยมาเดี๋ยวเราไปเตรียมไปเปิดสตอรี่กันแล้ว
เดี๋ยวเปิดตอรี่ไหมเรา ไม่เฮียคน
พี่แม็กพี่แม็กไปเลือน
เอา
เฮ้ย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 
เอา
เฮ้ยมึงเอาเงินมาเลยมึงเอาเงินมาเลย
อะไรครับพี่ชายพี่เอาอะไรผมไม่มีอะไรเลยพี่
เงินอ่ะ เอาไม่เลยปะ
เฮ้ยมึงแทงกูมึงแทงกูมึงรู้ไหมมึงโดนกี่บาทอ่ะ
พี่
ตายคุยตายเหี้ยไอ้เหี้ย
แทงดิ
ขอโทษเฮียอะไรมึง
แทงดิแทงดิ
กูแทงกูไม่ขอโทษหรอไอ้สัตว์ฮะ
อะไร
ไอ้
ไอ้เหี้ยแทงไม่ขอโทษเหรอไอ้ควาย
ไม่ขอโทษ
เหี้ยอะไรอ่ะ ควยมึงให้ไอ้เหี้ยมึงของมึงไอ้เหี้ยเอาตรงนะมึงแค่โอนเงินให้พวกกูเรื่องก็จบแล้วไอ้เหี้ยทำเหี้ยเป็นเรื่องใหญ่ควายปัญญาอ่อนไอ้สัตว์ที่อย่างมึงก็อยากหาเล่นตรงนี้ไอ้เหี้ยเห็นคนบ้าไอ้สัตว์ไปไปไป
ไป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 
ทิ้ง คนรุ่นใหญ่อะ
แกกินนังรุ่นใหญ่จัดเลยเย้
รุ่นใหญ่จริง
เฮ้ยเมื่อกี้รุ่นใหญ่จริงมันกลัวนะมันกลัวนะทำไมไม่หนุกนะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เนียนจัดเลยพี่แม่งถ้าเกิดไอ้เหี้ย กวายออกครับ
เฮ้ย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 
ตัดหน้าครับเอาไงดีครับตัดหน้าเอาไงดีคนนี้
คุณวิ่งตัด
ขอโทษก่อนขอโทษครับ
นี่
ไม่ขอโทษนะอ้าว โหลวิ่งตัดหน้ารถไหมอ่ะ
ใช่ครับ
โหพี่ พี่เป็นไรวะพี่เมื่อกี้
พี่เป็นไรปะเนี่ยวิ่งตัดหน้ารถเนี่ย
พี่ตัดหน้ารถทำไมอ่ะ
อ้าว อ้าว
พี่
วอตีซะแล้ว วอดีวอดีวอวอ
ให้แป๊บนึงกูโทรหาหมึกก่อนกูโทรหาพี่หมึกก่อนแป๊บนึงโทรหาพี่หมึกก่อนแป๊บนึง
นอกเมืองมาเลย ตรงพารถใช่พารถปะเออ
ฮัลโหล
ทะเลทราย
ฮัลโหล
ทะเลทราย
ทะเลทราย
พี่หมึกอยู่ไหนพี่หมึกมาหน่อยพี่อยู่พาทะเลทรายพี่มาหน่อยพี่
ยี่มีคนตัดหน้าพวกผมพี่แล้วมันไม่ขอโทษ
มาเลยมาเลย
หนีแล้วหนีแล้วหนี
กลัวจัดเลยเหี้ยกลัวกินจัดเลยเหี้ย
มันกลัวจัดเลยล่ะ
ไปหาเปิดตอรี่ดีกว่าไอ้เหี้ยแก๊งอื่นเปิดตอรี่แก๊งอื่นดีกว่ากู
อย่าแก๊งอื่น
ดีมันยี่มันที่มัน แทงมันเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยช็อตนั้นรุ่นใหญ่จริงพี่
เออเหี้ย
เฮียถ้าเกิดผมโดนผมก็กลัวพี่ช็อตนั้นอ่ะ
โอ้จริงเนี่ยมันเนียนเว้ยเมื่อกี้มันเนียนจัดเลยอย่าเลื้อน เดี๋ยวไก่บอกว่าอย่าเลื้อนครับเลื้อนอะไรครับผมเปิด story
ครับพวกผมอยู่แก๊งกากินังครับ
ผมอยู่กากินังกันแล้ว
กากินังครับผม ไปเว้ย
เฮ้ยฟ้ามีคน
เยอะปะ
สามคนแต่ไม่รู้แก๊งไหมนะผมมองไม่ชัดไม่รู้สามคนไหมเอ้ยสามคนแต่ว่าไม่รู้แก๊งไหมมองไม่ชัด
พี่แม็กผมว่าอันนี้มันยังเนียนไม่พอต้องหารถแรงๆเว้ยไหมถึงจะเนียนพอ
เออใช่ใช่ใช่มึงต้องหารถ
เออ
เฮ้ยแก๊ง
ต้องหารถแรงๆเว้ย
ขโมยรถป่ะยังไงรถเนี่ยร้านเสื้อผ้าเนี่ย
เอาดิมึงเอาดิ
ไปที่
โอ้มันมีแต่รถผู้เล่นใหม่อ่ะ มีรถผู้เล่นใหม่
มันไม่ค่อยเนียนเนาะพี่แม็กรถมัน ผมมีแต่รถผู้เล่นใหม่
เห็นรถอะไรมีรถอะไรมั้ง อยู่ที่ไหน เฮ้ยพี่เหนียวไก่มาเล่นด้วยปะล่ะพี่
พี่เหนียวไก่เล่นด้วยปะล่ะ
พี่แม็กเอา
เหนียวไก่พี่เหนียวไก่
เก็บ เก็บค่าตั๋วตรงนี้เลยปะ
เออ นี่แก๊งดำพี่แก๊งเลยวะแก๊งดำแก๊งเลยวะ
เดี๋ยว
เอาปะ
เดี๋ยว มายืนตรงนี้ไว้ถามดิไอ้งุ่นไปถามดิงุ่น
มึงถามดิมึงกล้า
ยืนเดี๋ยวผมให้พี่
ฮัลโหลพี่ยืนทำไมแรงตรงเนี้ย
ใครให้ยืนครับ
ใครยืน
ฮัลโหลพี่มีใครให้ยืนเหรอพี่อันนี้แรงพวกผมนะ อ้าวพูดแบบนี้นะไม่พูดนะ
โอ้โหเบื่อแลนแดงแล้วผมอยากได้แลน
ใช่ครับใช่ครับ
ว่าครับว่าไง
ไอ้ใหม่พูดดิ
พูดเลย
ฮัลโหลพี่แลนนี้พี่ยืนได้ไงอ่ะ
ยืนได้เดี๋ยวทำไมยืนไม่ได้
โอเคครับพี่ พี่แม็กเอาดิ ไอ้ใหม่แทงดิ
ไม่กูแทงกันเหรอวะ
เดี๋ยวรอเข้ามาพี่แม็กก่อน จะให้แทงได้ปะล่ะ
ให้เป็นแม็กแทงให้เป็นแม็กแทง
แทงดิ ไม่
แจ็คตีแลนนี่พี่แจ็ค ที่แกนายก
ที่แกหานายกมันที่แกหานายก มันที่แกหานายก เธอแบบโดนเดียวเฮ้ยกระเทยมันโดนเรือแล้วมึงเอาแม่งเลยเหี้ยมันเหลือไอ้เหี้ยเอาแม่งนี้สั่น
รถรถดิ
กูชนกูชนกูชน
เฮ้ยมึงชนกูทำเหี้ยอะไรอ่ะมึงชนมันดิ
มันแล้วกูชนแล้ว
ชนไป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 ลำไปลำไปลำไป ลำไปลำไปชนไปชนไป
กูชนกูชนกูชน
ลำไปลำลำอีกลำอีก
อย่างเหี้ยเลย
ไม่ลำไปไหมลำไปลำไป
ลำไปใหม่น้อง
ลำอยู่ลำอยู่ลำอยู่กูลำอยู่
ฮัลโหลอะไรเงี้ยน้อง
ไอ้สัตว์กูให้พูดดีๆแล้วนะว่ามึงยืนแลนใครนะ
แก๊งมึงอะแก๊งขยะเว้ยพูดตรงๆเลยเว้ยแก๊งขยะ อะไรแก๊งขยะไอ้เหี้ย
เหี้ยเป็นควยอะไร
อะไรแก๊งขยะน้อง
อย่าควยอะไรมึงเหี้ยควายไม่มีบทไม่มีบทเลยมึงไม่มีบทเลยไปไกล
เหมือนกูกวนอ่ะเหมือนกลัว
ไม่มีพ่อไงเด็กเหี้ย
หน้ามึงอะเหี้ยควายสัตว์
เหี้ยอะไรมึงแม่มึงตายเหรอลูกเหี้ย
แม่มึงอะลูกอีกะหรี่สัตว์ควยอะไรมึงที่เลื้อนควยอะไรมึงเหี้ยไอเด็กเหี้ยเหี้ยปัญญาอ่อนไอ้สัตว์
บินบิน
ควยอะไรมึงที่หลอน
ยืนน้องยืนน้อง
อยากรู้ไอ้เหี้ยเพราะขวัญความหุ่นนี่ควายเด็กเหี้ยกระจอกไอ้สัตว์แม่มึงไงลูกกะหรี่ แม่มึงอะลูกกะหรี่
กระหลัดกลางมึงกูไปชนกระหลัดกลางแล้ว
ไอ้ควาย
กลางแล้วกูไปชนกระหลัดกลางแล้ว
ขาดความอบอุ่นในชีวิตจริงอ่ะมึงอะ
เหี้ย
เป็นแม่ให้กูไปกระหลัดกลางเลยปะ
ไปเลยไปเลย
โหล
เช็คเลยน้องเช็คเลย
เช็คเลยเช็ค
ฮัลโหล
กินกระหลัดกลาง
เอ้ามึงไปเล่นสตาร์โลมึงไปเล่นสตาร์โลเพได้ไงอ่ะ
คือเงียบปาก
พวกกูถ่ายคลิปอยู่
เยอะกันอยู่มึงดูในไลฟ์ดิมึงดูในไลฟ์ดิ
พี่แม่รถพังพี่
ไลฟ์ TikTok กูอะ
แล้วมึงมี มึงมีลิงก์ได้ไงวะ
โทษครับพี่ครับโทษครับ ทำไม่โหลดพี่ทำไม่โหลดโอ้ยโทษพี่
กูออกเกมออกเกมหนีนะ ออกเกมหนี มึงเล่นอะไรมึงเล่นอะไรกู
ยังไม่ได้ดูเลย
เฮ้ย
โทษพี่โทษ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 พี่
โทษโทษ
ไอ้เหี้ย
สตาร์โลเพด้วยมึง
ไอ้มันเปิดเสียงว่าน่าสะท้อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยพวกกูจะถ่ายคลิปมันสามคนนะไอ้เหี้ย คุยอะไรวะ
เอามึงคุยเลยอ่ะ
เฮ้ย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 ทำคลิปอยู่
โอ้ยพี่สมองแหลกพี่ สมองแหลกพี่ สมองแรงไอ้เหี้ยคอมกาก็ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงกลับไปชวนพวกเคียนั่นดิมึงกลับชวนพวกเคียนั่นดิ
น้ำมันกูจะหมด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 ไอ้เหี้ยจะถึงปั๊มเนี่ย
พี่เหนียวไก่พี่ผมส่งดีให้แล้วพี่เข้ามาเลยพี่
ครับ
แป๊บนึงอู้เสียงแม่กูเข้าอีกแล้วพี่แม็ก
เหี้ยน้ำมันจะหมดโอ้ยเหี้ย
มึงโดนเตะปากเลยโดดเตะปากเลย
มันฟรีไปเล่นเหรอแม็ก
ฟรีดิเมื่อก่อน ไม่รู้ตอนนี้มันฟรีหรือเปล่า ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูพวกกูทำตัวรุ่นใหญ่อะแทงคาเรเบลเลยอะ
เออรุ่นใหญ่จัดอะ
เลยอะ
ยาฮู
นี่ไงมาแล้วเนี่ยพี่โตมาถึงที่เนี่ยนะมาถึงที่
เมื่อกี้หาจริงไอ้เหี้ย
อย่าเติมน้ำมันนะ
พี่แม็กกูชนมันปิวหมดเลยพี่ หายหมดเลย
เดี๋ยวร้อยใหม่ร้อยใหม่ไปร้อยใหม่ไปเหี้ยบอกเลย
จ้า
เฮ้ยแต่เมื่อกี้
เอ้ากูโดนแบน
กูยังกูยังกูยัง
โดนแบน
กูยังนะกูยังกูยังนะกูยังนะกูยังนะเหลือกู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 เดี๋ยวกูเช็คให้เดี๋ยวกูเช็คให้
งั้นผมหยุดอัดคลิปเลยนะ
ปิดคลิปเลยปิดคลิปปิดคลิปเลย
เชิญครับ ผมก็ต้องขอเดี๋ยวบางอ้วนกากินังก็ต้องขอไปก่อนนะครับ ต้องไปคุยเรื่องกับนายกหน่อย